ไปเราไปดูข่าวกันต่อนะครับ ปรากฏว่าล่าสุดครับ Telegram launch Mini App สองจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็หน้าตาน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ ผมว่าต่อไปนี้เนี่ยแอปต่างๆ โดยเช่น Cryptocurrency จะไปแข่งกันเรื่องของ Mini App แล้วนะฮะอืมอ่ะโอเค มีแอปในจีนเองก็ Weixin ก็ทำมาได้อย่างดีนะฮะ WeChat ทำมาได้อย่างดี แล้วก็เราจะเห็น Telegram ก็จะทำตามไปติดนะฮะ แล้วก็ X นะ Twitter ก็จะทำด้วยนะฮะ ผมพามาดูที่ MicroStrategy ครับ ก็เนี่ยร้อยครับ มีการออกหุ้นกู้ หุ้นกู้แบบ convertible bond ด้วยนะ มีการแปลงสภาพได้นะฮะ แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะเอาเงินระดมทุนครั้งนี้นะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า billion เนี่ยไปเข้าซื้อ Bitcoin แล้วก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอามาบริหารจัดการในบริษัทนะครับ โอเค ทุกๆ คนซื้อ Bitcoin กันหมดเลยนะครับ Cosmos Health นะครับ เป็นอีกบริษัทหนึ่งครับที่ประกาศจะเอาเงิน Reserve ของบริษัทซื้อ Bitcoin และ Ethereum นะฮะเพราะว่าประกาศทีไรหุ้นขึ้นทุกทีเลยนะฮะ Cosmos ก็เป็นอะไรที่ทำกับเขาด้วยนะฮะ นอกเหนือจากนี้ นอกเหนือจาก Cosmos นอกเหนือจาก MicroStrategy ครับ Genius Group นะครับ ก็ประกาศจะใช้ทุนสำรองของบริษัทซื้อ Bitcoin อีกเช่นเดียวกันนะจำนวน หนึ่งร้อยสิบ Bitcoin นะครับ สิบ million เห็นไหมครับ ตอนนี้ทุกๆคนสะสม Bitcoin กันใหญ่เลยนะฮะ ในภาคสถาบัน ต่อมาคุณแลมตันนะครับ ออกมาก็มีการออกมาเรียกร้องแล้วกันนะฮะบอกว่าให้รัฐบาลทั้งหลายเนี่ยปลดปล่อยออกนะปลดปล่อยคริปโตเคอเรนซีได้โปรดเถอะนะฮะปล่อยคริปโตเคอเรนซีให้อยู่เป็นอิสระเถอะนะครับ อย่ามารบกวนคริปโตเคอเรนซีเลยนะฮะนี่ก็ว่ากันไปอยากให้มันมี adoption ของมันเกิดขึ้นนะฮะประมาณนี้ดูต่อนะครับเรื่องของ China Electric ฮะนี่ครับ manufacturer ตอนนี้ก็มีการขยับนะค่ายล่าสุดนะฮะที่ทำรถไฟฟ้าชื่อค่ายไคซินนะครับไคซินแปลว่า happy นะตามภาษาจีนไคซินโฮลดิ้งครับแกก็มาแล้วมองแล้วผลิต อี วี ไม่น่าพอนะฮะจะต้องทำเหมืองด้วยนะครับล่าสุดก็เตรียมพร้อมลงมาลงทุนเหมืองกันด้วยนะในช่วงนี้ก็ในตะวันออกกลางก็น่าสนใจแล้วกันทุกคนใครๆก็อยากทำเหมืองนะครับสิ่งที่ต้องจับตาดูในช่วงนี้นะฮะช่วงที่ยังลุ่มๆดอนๆอยู่แล้วโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะขยงขยับอยู่เนี่ย NASDAQ ครับมีข่าวนะฮะว่าเตรียมพร้อมที่กำลังจะปล่อยให้แล้วนะตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ Option มี option แล้วนะครับกำลังจะมี option ตลาด option Spot Bitcoin อี ที เอฟ กำลังจะมานะครับผมไม่แน่ใจว่าจะช่วยกระตุ้นยอดให้นักลงทุนสถาบันวงเข้ามาได้อีกมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าก็นะอ่ะดูกันแล้วกันอันนี้ NASDAQ ก็กำลังจะมี Spot Bitcoin Option ออกมา สิ่งที่อยากจะรายงานวันนี้มากๆเลยคือเรื่องนี้นะครับคือเรื่องของคุณโดนัลด์ทรัมป์ครับล่าสุดแกขยับแบบเบื้องหลังวะนะเพื่อนๆ แกเผลอนี่ไม่ได้เลยนะ แกก็ไปแอบดอดไปคุยกับคนนี้ฮะบาร์กนะครับ แล้วก็มีรายงานว่าทรัมป์มีเดียเนี่ยนะฮะไอ้ที่แกตั้งโซเชียลมีเดียขึ้นมาเองเนี่ย เตรียมพร้อมที่จะเข้า take over นะ แล้วก็ไปซื้อไอ้ cryptocurrency trading platform อะนะครับ นี่เตรียมซื้อ currency ไอ้ crypto platform รอไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ น่าสนใจมากๆนะ ระดับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากำลังจะชนะเนี่ยแม่งไปซื้อไปซื้อแพลตฟอร์มรอนะให้แล้วผมคิดว่าอะไรอะ คุณกำลังเตรียมอะไรบางอย่างกับคริปโตใช่ไหมนะหนึ่งคือลูกชายคุณเนี่ยกำลังทำ World Liberty สองเนี่ยกำลังจะไปสอยไอ้ตัว crypto trading platform มาเพิ่มนะผมก็ไม่รู้ว่าพูดยังไงนะเพื่อนๆก็คิดต่อเองแล้วกันนะฮะสำหรับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะนี่ก็อีกข่าวหนึ่งนะครับมีการพบปะกันระหว่างสองคนนี้นะคุณโดนัลด์ทรัมป์กับคุณไบรอัน Armstrong นะฮะ ซี อี โอ ของ Coinbase ปรากฏว่ามันมีการไม่รู้ว่าแกไม่ใครไปแอบฟังข้อความข้างในว่าเขาคุยกันนะผมเชื่อว่ามันไม่ได้เป็น Public หรอกนะแต่ว่ามันนี่คือมันสำนักข่าวนะ Wall Street Journal นะจอมรู้ลึกอยู่แล้วนะผมก็ไม่แน่ใจแกใครส่งโพยให้แกนะก็บอกว่ามีการพูดคุยกันนะแล้วก็คุณไบรอัน Armstrong เนี่ยมีการจี้เลยนะแล้วก็เสนอชื่อคุณเฮกเตอร์เพียสนะฮะก็ลูกหม้อเก่านะของโดนัลด์ทรัมป์ที่อยู่เป็นกรรมาธิการอยู่ในกลตสหรัฐอยู่แล้วเนี่ยขึ้นดำรงตำแหน่งนะขึ้นดำรงตำแหน่ง chairman หรือประธานกลตแทนที่แกรี่เกนสเลอร์ไปเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ไบรอัน Armstrong นะครับ request ไปที่โดนัลด์ทรัมป์นะฮะรัสเซียล่าสุดนะมีข่าวเรื่องของการเก็บภาษีคริปโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย อุ้ยนะฮะค่อนข้างเยอะเลยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีเงินได้สำหรับถ้าคุณเทรดได้คุณโดนเก็บภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่รัสเซียเนี่ยได้เก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องจ่าย tax นะคือ waive tax ให้ waive แวต อะ แวต วี เอ ที แวต นะไม่ต้องจ่าย คุณจ่ายภาษีเด็ดๆเลยคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอนะครับแถวบ้านเรียกเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เทรดมาเกือบตายไม้ไม้เสียเนี่ยไม่นับนะฮะแต่ไม้ได้เนี่ยรัฐบาลขอด้วยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอืมก็ไปตามกันได้นะครับก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับตัวเองไม่ใช่ตัวเองนะก็เย่วันนี้นะฮะจริงเมื่อคืนแหละเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเพจ Facebook เราก็ครบ สี่หมื่นแปดพัน follower เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อนๆฝากไปกดติดตามกันเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ สี่หมื่นแปดพัน แล้ว สี่หมื่นแปดพัน นี้เป็นคนจริงๆ สี่หมื่นแปดพัน นี้ไม่ใช่การกดโฆษณาผมไม่เคยกดโฆษณาแต่อย่างใดนะฮะเป็นคนจริงๆที่ไม่ใช่บอทนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่สนับสนุนนะแล้วตอนนี้ก็แซงหน้า YouTube ไปเรียบร้อยแล้ว YouTube เพิ่งจะ สี่หมื่นหกพัน กดด้วยสิกดทั้งคู่ด้วยนะฮะกดแล้วเนี่ยอย่าลืมกดแบบกระดิ่งติดตามแบบอแบบเนี้ยนะทั้งหมดด้วยนะฮะยังไงกดด้วยนะฮะฝากนะฮะก็แสดงความยินดีกับตัวเองแทนแล้วกัน แสดงความยินดีกับอะไรนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามหวังว่าข่าวที่นำมาวันนี้จะเป็นประโยชน์ความรู้ต่างๆเอามาจะเป็นประโยชน์ถ้าผิดพลาดประการใดผมพูดผิดอะไรไปช่วยกันแก้นะครับเราก็เป็นสังคมแก่กันให้กันไม่ดราม่ากันนะ เราเราช่วยกันส่งเสริมกันนะครับเพราะว่ายังมีเพื่อนอีกที่ไม่รู้อีกมากมายนะครับร้านที่เรารู้สึกว่ามันง่ายคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าจำเป็นนะครับผมอยากให้มันเข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกๆคนทุกๆเพศทุกๆวัยใครมาฟังมันก็ควรจะต้องเข้าใจมันไม่ต้องขนาดต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์นักฟิสิกส์อะไรหรอกนะครับ มันจำเป็นสำหรับทุกคนจริงๆนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับ Have a nice day บ๊ายบายครับ